นี่ครับตอนนี้เราอยู่ที่บ้านโฟมเมืองกาญนะครับ ก็เป็นการอบรมการสร้างบ้านด้วย อี พี เอส โฟมนะครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับในการอบรมบ้านโฟมนะครับ ก็เป็นการอบรมบ้านโฟมที่นี่นะครับ วันนี้ นะครับก็จะมาดูกันว่าการทำบ้านโฟมนั้นทำได้นะครับ บ้านหลังนี้ที่อยู่ข้างหลังผมนะครับ บ้านทั้งหลังนะครับ ผนังโฟมพื้นหลังคาโฟมนะครับ ด้านบนนั้นปิดด้วยเมทัลชีตนะครับ ก็จะเป็นส่วนหนึ่งของการที่จะทำบ้านทั้งหลังนะครับ แล้วก็ที่จอดรถก็จะเทเป็นคอนกรีตเขาเรียกว่า steel frame นะครับ ก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการใช้งานโดยที่ไม่มีเหล็กนะครับสำหรับท่านที่ สนใจนะครับ การทำบ้านด้วยโฟมนั้นนะครับ โครงสร้างนะครับเสาเสาคานนั้นยังคงมีปกตินะครับ เพียงแต่ว่าเราใช้โฟมเป็นผนังนะครับ ใช้โฟมเป็นผนังหรือว่าใช้โฟมเป็นพื้นนะครับ การใช้โฟมเป็นผนังก็คือใช้โฟมแทนอิฐฉาบปูนนะครับก่อนฉาบปูนแล้วก็ติดลวดโครงไก่เข้าไปนะครับ หรือว่าจะ เป็นในส่วนของพื้นนั้นนะครับ ก็คือวางตรงแทนการแผ่นใช้ไม้แผ่นไฟเบอร์ซีเมนต์นะครับ ก็สามารถที่จะทำได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของหลังคานั้นก็วางโครงหลังคาเหมือนเดิมนะครับ เพียงแต่ว่าเอาโฟมวางลงไป แล้วก็สามารถที่จะใช้ วัสดุนะครับ ในส่วนของโฟมนั้นวาง แล้วก็เป็นการลดความร้อน ซึ่งความร้อนเข้าบ้านนั้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นมาจากหลังคานะครับ แล้วก็การติดตั้งโฟมก่อนที่จะวางเมทัลชีตวางกระเบื้องนะครับ ก็จะช่วยได้ในการลดความร้อนเข้าบ้าน ลดการใช้งานลงนะครับ ลดค่าใช้จ่ายลงได้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญครับความแข็งแรงทนทานนั้นคงอยู่แน่นอนนะครับ นั่นคือการที่เราใช้ อี พี เอส โฟมนะครับในการ ทำบ้านนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็คือพื้นนะครับที่เราเรียกว่า steel frame นะครับ เป็นพื้นคอนกรีตที่เทไปนะครับ โดยที่ ไม่มีการผูกเหล็กนะครับ ก็คือใช้ใช้โฟมเป็นตัวหนุนนะครับ นี่คือโฟมที่หนุนอยู่ด้านใต้นะครับ โฟมเป็นก้อนๆเนี่ยครับหนุนอยู่ด้านใต้นะครับ เห็นไหมครับ นี่คือโฟมที่หนุนอยู่ด้านใต้ แล้วก็เทคอนกรีตนะครับ ส่วนบ้านนะครับทั้งหลังนะครับ ก็ใช้เป็นผนังโฟมนะครับ นี่ก็อาจารย์สำเริงนะครับ ผู้บุกเบิกเรื่องนี้อย่างหนักเลยนะครับ ที่ ลุยนะครับ ในการใช้งานอาจารย์อธิบายหลักการบ้านโฟมหลังนี้อาจารย์
หลังนี้เป็นบ้านยกได้ทุนสูงนะเพื่อให้เห็นว่าพื้นทางใต้เนี่ยเป็นโฟมสี่นิ้วนะฮะแล้ววางแต่เราก็ไม่ได้เททับด้วยคอนกรีตเราเทด้วยโฟมเม็ดแล้วก็โฟมบดนะฮะแล้วก็เทอีกงานคือใช้คอนกรีต steel fiber บริเวณห้องน้ำนะครับสี่เมตรยี่สิบนะครับพื้นที่ให้สอยตรงนี้ประมาณเจ็ดสิบเอ็ดเมตร สร้างด้วยเงินประมาณไม่เกินสามแสนห้า ช่างเราบอกเลยถ้าใครสร้างหลังนี้นะฮะสาม
ตามหลักการคือต้องบอกว่าสามแสนห้าเนี่ยตามหลักการของอาจารย์กับ
ตามหลักการ ตามหลักการ อาจารย์
กับทีมงาน
ใช่ทีมงานสำเริงสัญชัยสไตล์นี้นะครับใช้เวลาประมาณสามสิบวันคือจะได้รู้ว่ามีตังค์สักสามแสนกว่าบาทเนี่ยมันก็สร้างบ้าน
นะครับ ครับ คือบางท่านน่ะกังวลว่าทำไมอาจารย์บอกสามแสนห้าพอไปทำจริงแล้วเกิน
อ่า อ่าอันนั้นไปสร้างอีกสไตล์
มันขึ้นอยู่กับ อีกสไตล์หนึ่งแล้วก็วัสดุที่ใช้
สไตล์ใช่ครับ หลังคาโฟมหลังคาโฟมแล้วปาดด้วยมิเตอร์ชีตนะฮะ
ครับ ครับ
แล้วผนังเนี่ยโฟมแล้วก็สองนิ้วสองนิ้วสองนิ้วแล้วก็ปาดด้วย
นี่หลังคาโฟมเพิ่มเติมนี่คือ
นะหลังคาโฟมใช่
โฟมเป็นแผ่นๆ
เป็นเป็นแผ่นสามนิ้วนี่แหละ
นะครับวางบนโครงเหล็กนี้ห่างเท่าไหร่อาจารย์
เออประมาณเมตรหนึ่งแต่ว่าถ้าถ้าเป็นข้างล่างเนี่ยแต่อย่างพื้นเนี่ยมันประมาณสี่สิบถ้าหลังคาเนี่ยประมาณเมตรหนึ่งได้นะครับ
ครับ ครับ ครับอ่าที่อาจารย์บอกว่าพื้นวางสี่สิบเดี๋ยวผมพาไปดู
เพราะว่าถ้าเผอิญพื้นมันเทด้วยโฟมบดนะฮะเทข้างใต้แล้ว
นี่คือพื้นด้านใต้นะครับนี่คือ
เบาเพราะว่าเราเทด้วยโฟมบดมันก็เลยเบา
ครับ แต่ว่าพื้นด้านใต้นี่ก็คือใช้โฟมหนุนก่อนถูกไหมอาจารย์
เออใช้โฟมสี่นิ้วครับ
ครับ
อ่าแล้วก็โฟมสี่นิ้ววางอยู่บนตรงเหล็ก
ครับ
เราเปลือยๆให้เห็นเลยนะเห็นโฟมถ้าไปถ่ายข้างใต้เนี่ยจะเป็นตรงทางเดียวนะครับ
ครับเสาก็เป็นเสาคอนกรีตสำเร็จ
เสาคอนกรีตขึ้นมานะฮะยกสูงขึ้นมาเก้าฝังในดินลงไปเนี่ยประมาณหกสิบเซนโผล่เข้ามาเก้าสิบนะฮะ
ครับ ครับ ผนัง
ผนังนี้ก็เป็นโฟมนะฮะโฟมเนี่ยสองจะเห็นว่าสองนิ้วเบิ้ลกันสามครั้งนะฮะก็คือหกนิ้ว
ครับ ครับ
แล้วก็จะมีเหล็กอยู่ตรงกลางสองนิ้วก็ประมาณแปดนิ้วนะครับบ้านนี้จะเย็นตีด้วยแบบ ทับเกล็ดเขาเรียกตีทับเกล็ดทางนอน
ครับ
แล้วพ่นปูนแต่เรายังพ่นให้ไม่เสร็จนะซึ่งวันนี้เป็นการอบรมแล้วก็พ่นปูน
ครับ พอนี้ดู ครับ ด้านในอาจารย์เห็นเป็นลาย
อ่า
พวกพวกนี้
เพราะว่าเป็นการทำลวดลายนะทำลวดลายให้เห็นว่าสามารถทำแบบนี้ก็ได้ไม่ต้องเป็นทับฝ้าเพดานนะครับทั้งหมดนี้วันนี้เราไม่ใช้ลวดโครงไก่นะเป็นการ
ครับ นี่จัง
มีเฟอร์นิเจอร์บ้านพร้อมเฟอร์นิเจอร์พร้อมเตียง
อ่า นี่ อ่าพร้อมเฟอร์นิเจอร์นะครับ
มีมีเตียงด้วยนะฮะมีเตียงมีโต๊ะมีชั้นหนังสือเรียกว่าเข้ามาอยู่ได้เลย
มีเตียง ครับ นี่ นี่คือเตียงโฟม
เตียงโฟมนะ
ครับ หลัง
ทำได้ง่ายๆนะ
หลังคาจะเห็นว่าระยะ เหล็กที่วางโครงรับเนี่ยห่าง
อ่า ครับ เป็นเมตรเลยนะประมาณประมาณเมตรกว่าๆนะเมตรยี่สิบ
เป็นเม็ดเลย นะครับแล้วก็วางโฟมและโฟมบางส่วนก็เป็นโฟมที่มีรอยต่อด้วยไม่ใช่โฟม
ครับ
อ่าเต็มแผ่นใช่ไหมอาจารย์
คือที่เห็นอย่างนี้เป็นเพราะว่างี้เรายังสร้างให้ไม่เสร็จ
ครับ ครับ
เราต้องการให้ผู้ที่มาทำมามาเรียนเนี่ยมาต่อเติมต่อให้เสร็จนะฮะ
ชั้นวางนั้นโฟมจริงๆหรือเปล่าอาจารย์
โฟม เอ่อโฟมจริงๆโฟม
ครับ
แล้วก็คือให้รู้ว่ามันทำเฟอร์นิเจอร์ได้อะ
ครับ
อ่าโฟมหนาสามนิ้วนะครับแล้วก็เป็นการดีไซน์ให้เข้ามุมแค่นี้มันก็อยู่สบายๆเลยไหมคือต้องบอกเลยว่าสไตล์รีสอร์ทแม้แต่ถนนเนี่ยเราก็ไม่ได้ใช้เหล็กไวเมดนะ
ครับ ครับ ครับ
เราใช้ steel fiber
ครับ
คือถ้าเราเอาโฟมไปเอาทรายมาใส่เนี่ยเราตรงนี้เราดินมันจะทะลักออก
ครับ
นั้นเราก็เลยต้องการว่าให้ดินเนี่ยไม่ทะลักออกนะ
ครับ
ดินไม่ทะลักออกคือโฟมแรงด้านข้างเนี่ยจะเป็นศูนย์หมดนะ
ครับ ครับ
แล้วเราพอเสร็จพอแห้งเนี่ยเราก็ เอาไม้มาขีดด้วยลายหินกาบตามสไตล์เราจ้ะครับมันก็ทำได้แล้วครับ
ครับ อืม นี่ให้ดูนะครับว่าของแท้สำเริงสัญชัยอยู่คู่กัน
เออ สำเริงสัญชัยครับ
นะครับตอนนี้ก็เป็นการอธิบายให้ฟังนะครับว่าบ้านหลังนี้ทำด้วยโฟมได้จริงๆนะครับเป็น
ครับ ครับ
อี พี เอส โฟมแต่ว่าราคาประมาณนี้นั่นคือทำสไตล์สำเริง
สำเริงสัญชัยสำเริง
ฤทธิ์พริ้งและก็สัญชัยขนานนะครับและทีมงานที่เราทำกัน
ใช่ครับ ครับ
ที่นี่ที่นี่อาจจะไม่ลงเสาเข็มแต่ถ้าเกิดไปอยู่ในกรุงเทพ
ครับเต็มที่
หรือจังหวัดอื่นนะครับต้นทุนในการลงเสาเข็มมันก็จะสูงขึ้น
ครับ แต่วันนี้เราเรียนแบบพ่นปูนนะแต่ว่าเราจะมีเทคนิคหนึ่งคือฉาบปูน
ครับ ครับ ครับ
กระต่ายคนละตัวอันนี้คือเทคนิคการฉาบปูนแบบสนุกสนานให้ฉาบปูนกระต่ายคนละตัวมีกวางมีกระต่ายมีม้า
ครับ ครับ อ่า นู่นคือกระต่ายเป็นโครงนะครับโครงกระต่ายที่อาจารย์เตรียมไว้ให้ทุกคนครับ
อ่าเนี่ย ใช่ครับ เตรียมไว้เตรียมไว้แล้วก็ฉาบปูนนะฮะ
ครับ
คือได้ฉาบปูนแบบสนุกสนานครับ
ครับ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ท่านคงเห็นนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องของนวัตกรรมในการใช้ อี พี เอส โฟม ในการทำบ้านบ้านโฟมนะครับที่จอดรถหนุนด้วยโฟม เทพื้นด้วย steel frame นะครับคอนกรีตนะครับแล้วก็การทำบ้านต่างๆ ก็สามารถที่จะทำได้นะครับ นี่คือทำตามสไตล์อาจารย์สำเริงฤทธิ์พริ้งและผมสัญชัยขนานนะครับที่เราจะทำกันแบบนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าท่านที่สนใจนะครับก็สามารถที่จะ ติดต่อหรือว่าสอบถามรายละเอียดได้นะครับที่เบอร์ผมนะครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ครับ เจ็ด แปด เก้า สาม ห้า หก สาม ครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด แปด เก้า สาม ห้า หก สาม หรือว่า ท่านที่จะสอบถามทาง ไลน์ นะครับ ไลน์ ไอ ดี แอท สัญชัยนะครับ แอท เอส ยู เอ็น ซี เอช เอ ไอ นะครับใส่ แอท ข้างหน้าด้วยนะครับหรือว่าเบอร์ก็ย้ำครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด แปด เก้า สาม ห้า หก สาม นะครับหรือว่าเข้าไปได้ที่ร้านสีนะครับมิสเตอร์เพนเมืองนนท์อยู่บนถนนพิบูลสงครามถนนพิบูลสงครามซอยเก้านะครับลองแวะเข้าไปดูตัวอย่างได้นะครับแล้วก็ติดตามรายการเราได้นะครับในรายการช่างรู้คู่บ้านรู้รอบบ้านแล้วก็บ้านบ้านแล้วก็คุยเฟื่องเรื่องบ้านครับวันนี้นะครับก็คงเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ท่านได้รับรู้เรื่องของบ้านโฟมได้มากขึ้นครับ